ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธี การใช้สูตร VLOOKUP นะครับ ก็ สมมติว่า เรามีข้อมูลของชาวนาอยู่นะครับ แล้วก็ต้องการอยากจะทราบว่า ชาวนาที่มีหมายเลขประจำตัวเราเนี้ยครับ มีชื่อ นะครับ ชื่อว่าอย่างไรนะครับ เรามา ดูกันว่า เราจะหาชื่อ เหล่านี้ จากข้อมูลที่เป็น ข้อมูลเยอะๆเหล่านี้ครับ ว่าเขาจะชื่ออะไรบ้าง ถ้าเราจะมาหาทีละตัวทีละตัวนี่ จะลำบากเลยครับ แต่ถ้าเรามีสูตรมาใช้ ในการค้นหาที่รวดเร็วนี่จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ มาดูกันครับว่า VLOOKUP ใช้งานยังไงนะครับ ก็ไปที่บรรทัดเดียวกันนะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็กดเท่ากับ พอกดเท่ากับนะครับ แล้วก็มีคำว่า VLOOKUP นะครับ หรือถ้าของใครไม่มีก็ไปกดที่ฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็หา VLOOKUP ได้นะครับ หาตามลำดับอักษรนะครับ ก็จะเห็น VLOOKUP นะครับ กดตกลงก็จะขึ้นมานะครับ พอขึ้นมานะครับ ในช่องแรกนะครับ เราก็ไป คลิกที่หมายเลขประจำตัวนะครับ ที่เราจะไปเทียบข้อมูลแล้วดึงออกมานะครับ ก็คือ 1073 นะครับ แล้วมาคลิกในช่องที่ 2 นะครับ เรา จะไปหาจากไหน เราก็ไปที่ชีตเหล่านั้นหรือไฟล์เหล่านั้นได้นะครับ ก็สมมุติว่ามันอยู่ในชีตของชาวนานะครับ ข้อมูลเยอะแยะนะครับ แต่เราต้องการอยู่เพียงไม่กี่หมายเลขประจำตัวนะครับ เราก็ทำได้โดยนะครับ กดที่ตัว C ยิงยาวลงมานะครับ แล้วก็กดค้างไว้แล้วก็ลากไปด้านขวานะครับ เราก็จะเห็นชื่อนะครับ ช่องที่เป็นชื่อเนี่ยอยู่ที่คอลัมน์ที่ 3 นะครับ 3C นะครับ เราก็ ปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วก็จะขึ้นของข้อความ เมื่อกี้นะครับเป็นเลข 3 ใช่ไหมครับ เราก็มาคลิก ในช่องที่ 3 แล้วก็ใส่เลข 3 ต่อมาในช่องสุดท้ายนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ใส่0ไปนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง ตัวค่าที่ดึงออกมาคือสมบูรณ์นะครับ เรากดตกลงนะครับ เราทำง่ายๆแล้วก็คลิก ช่องครั้งหนึ่งแล้วก็ลากที่มุมขวาล่างนะครับ ลากลงมา ก็จะได้เหมือนกัน เท่านี้นะครับ VLOOKUP ก็ใช้งานเท่านี้นะครับ ถ้าเราอยากตรวจสอบเราก็ดูได้นะครับ อย่างเช่นหมายเลขประจำตัว 1269 นะครับ ว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ คลิกที่กองนะครับ 1269 นะครับ ถูกต้องไหม เป็นอ่อนจันทร์นะครับ เป็นอ่อนจันทร์ก็ถูกต้องนะครับ ส่วนบ้านเลขที่หมู่บ้านก็ทำเหมือนกันนะครับทำคล้ายๆกันนะครับ ทำได้เช่นกัน ใช้งานง่ายๆครับ VLOOKUP นะครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะครับ ว่าผมจะมานำเสนอ การใช้สูตร Excel ยังไงบ้างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ